สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาบอกเกี่ยวกับของสวมใส่ล่าสุดของตัวละครผมนะ หมวกก็จะเป็นหมวกซิกคาร์แมนครับ rate 8 แล้วก็ยัด rate ไปรูหนึ่ง2 crit damage extreme 1บวก18 รองเท้าก็จะเป็นรองเท้า Shadow บวก18 ยัด amp เสื้อก็จะเป็นเสื้อ Mithril Craftsman ยัด defense ไป2รู แล้วก็ extreme ไป1ถุงมือก็จะเป็นถุงมือซิกบวก18 ธรรมดานะ amp 7 แล้วก็ extreme ไป1 ดาบก็จะเป็นดาบ Mithril Craftsman บวก16 crit damage epic boots ไป1 แล้วก็ extreme ไป2 ยัด2 crit damage โอบก็จะเป็นโอบบวก18 เป็นโอบ craft amp นะ แล้วก็ยัด amp ไป1รู แล้วก็2 crit damage extreme ไป2 ยังไม่ได้ epic boots นะ ก็สร้อยก็จะเป็นสร้อยอันเดิมเลยครับ crit damage 10%แล้วก็ max rate 3 แหวน เปลี่ยนจากแหวน crit 15% 2 วงใช่ไหม เราไปเปลี่ยนมาเป็นแหวน fighter 2 วง เพราะต้องการ defense เนี่ย ต้องการ defense แล้วก็ damage ต้น ก็อันนี้ก็ไปทำเพิ่มมาปกติผมจะใส่แหวน 85 ทั้งตัววอลแล้วก็ตัวฟอสเบส อันนี้ก็ไปทำเพิ่มมา ต้องการ damage อีกสักหน่อย กำไลก็ไปลงดันส้มมานั่นแหละ ที่ทุกคนเห็นกันใน stream เนี่ยก็ไปลงดันส้มมากำไล crit damage 12 ข้างหนึ่งแล้วก็ amp 3 แล้วก็ crit damage 17 ยังไม่ได้ทำกำไลต่อเกาะนะ เพราะว่าขี้เกียจไปสุ่มด้วยแล้วก็เวลาก็ไปลงดันเขียวกำไรเสกกำไรไม่ค่อย drop แล้วช่วงนี้ ผมมองว่าคือตอนนี้ผมยังใช้ของเซตเนี้ย หรือว่าเมื่อก่อนเซตเมื่อก่อนมันลงไปลงดันลงอะไรได้ปกติ กำไรต่อเกาะผมคิดว่าผมไว้จะทำทีหลังสุดเลย ก็หู def ก็จะเป็นหู def บวก6แล้วก็หู amp ข้างหนึ่ง คุมก็จะเป็นคุม Mithril อันนี้จะเป็นมอไซค์พิการอันนั้นแหละ ใครที่ดูใน stream ก็น่าจะจำได้ ก็ยัด amp รูหนึ่งคีดารูหนึ่งแล้วก็ max cri ไป แล้วก็นามสกุลจะเป็น Attack 20 Extreme ไป1 Charm Ember บวก5ก็ประมาณนี้เลย status มัน แล้วก็ Effector ธรรมดา บวก Defense 100เวลาเราใช้ Elemental Enchant ประมาณนี้ครับ แล้วก็ costume จะยัด2 amp แล้วก็1 Pene เจาะเกาะ แล้วก็นามสกุลของมันนะจะเป็น amp ก็จะได้ประมาณ amp 7แล้วก็เจาะเกาะ10ในส่วนของที่ผมเอาไว้สลับ ก็จะมีผ้าคลุม ส่วนมากผมจะสลับผ้าคลุม Guardian ไว้ลงแจ9 wave เวลาผมตีกับ Tyrant หรือว่าตีกับ wave ที่ 9 ผมจะใช้ผ้าคลุม Guardian จะได้ยืนไหว ยืนชนไหว แต่เซตนี้ก็ลง 9 wave ก็ตึงมืออยู่ บางทีเวลาเจอ Tyrant หรือว่า wave 1ถึง6อะเราจะต้อง เคลียร์มอนให้ไวหน่อย เราต้องลากให้เซียนหน่อย มันก็ตึงมือเหมือนกัน ลองย้อนไปดูใน stream ได้ stream Force Blade ล่าสุดอะหลังจาก EP ของวอจบไป แล้วก็จะเป็น ผ้าคลุมซิก เสก อันเนี้ยผมไว้สลับเวลาผมเจอ Tyrant ร่าง2ใช่ไหม ผมก็จะแปลงเป็น Bat 1แต่ก่อนแปลงเป็น Bat 1อะผมจะสลับใส่ผ้าคลุมเสก เพื่อที่จะ เวลาเราแปลงเป็น Bat 1แล้ว มันจะเอา Magic Attack ไปเพิ่มของพลังโจมตี พลังป้องกัน แล้วก็เลือด อะไรพวกเนี้ยผมเคยสอนไว้ใน คลิปอธิบายการใช้ skill อะไรพวกเนี้ย แต่เราเล่น Force Blade กันมาเราน่าจะรู้กันอยู่แล้ว แต่ช่วงหลังๆผมก็ไม่ต้องสลับละ ผมก็จะสลับแค่ ผ้าคลุม Fighter แล้วก็ผ้าคลุม Guardian สองอย่าง หู Def ก็เอาไว้สลับกับหูแวม หู Def บวก5ไว้สลับบางทีเนี่ย ก็หูเอ็มสองข้างก็ไว้สลับบางทีเหมือนกันครับ บางสถานการณ์ ก็มีแค่นี้ ประดับก็ตามนี้เลย ผมตีประดับเรื่อยๆ ตีไปตีมาแต่ช่วงหลังๆ ตีแค่บวก5บวก6ขายแล้ว status ก็ยังเหมือนเดิมครับ ยังไม่ได้รี dex ออก อีกสักหน่อย ตั้งแต่คลิป ของสวมใส่คลิปที่แล้ว ที่บอกว่าจะรี dex ออกอีกก็ยังไม่ได้รีดี พอดีเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วก็ไปเล่น war เนี่ย status ก็ประมาณนี้เลยครับ สิ่งที่เปลี่ยนมาคือ skill upgrade skill upgrade ผมก็จะถอดเลือดออกไปแล้วผมจะใส่ Attack Rate ไปแทน เพราะว่าวันวันหนึ่งผมอยู่แต่ในดันนะ ไม่ค่อยได้ตีคนไม่ค่อยได้อะไรเลย 10 ชั่วโมงเวลาลงดันส่วนมากจะใช้หมดทุกวันเลย อันนี้ก็จะเป็น Defense แล้วก็ Defense Rate แล้วก็ Attack 2 อัน แล้วก็ Defense Rate เหมือนกัน ก็ยังคงเหมือนเดิมของผมอะเป็นสาย Strength อยากถึกด้วย แล้วก็อยากมีบล็อกด้วย อยากมีบล็อกที่เยอะ นี่ค่าบล็อกผม ณ ปัจจุบัน 5,800 Defense ก็ 2,900 Damage Reduction ก็ 542 ถ้าสลับใส่คุม Guardian ก็จะถึกขึ้นมาอีกหน่อย 5,900 แล้วก็มีหลบที่ 1,900 แล้วก็ Damage Reduction 564 Defense ก็ 3,100 ของสวมใส่ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชม